นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 งบกลางตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ 2 รายการ ประกอบด้วยงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นวงเงินกว่า 986 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขกลุ่มต่างๆที่สนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขในการเฝ้าระวังสอบสวนป้องกันควบคุมและรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วในช่วงเดือนตุลาคม 2564 ถึงมิถุนายน 2565 และอีกรายการคืองบกลางรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วงเงินกว่า 365 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินโครงการจัดหายารักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 สำหรับหน่วยบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ 2565
ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 เราจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขก็มีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมในการรับมือกับการแพร่ระบาดหลังจากเป็น post pandemic แล้วก็ยังจะมีการแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นคลัสเตอร์ระดับเล็กระดับกลางหรือระดับใหญ่ แต่แน่นอนว่าอาการรุนแรงของโรคก็ไม่ได้รุนแรงร้ายแรงแล้วยาก็สามารถรักษาได้ กระทรวงสาธารณสุขจึงมีความจำเป็นที่จะต้องจัดหายาในส่วนนี้ไว้เพื่อดูแลผู้ป่วยทุกท่านค่ะ
ทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กล่าวว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้ปรับโรคโควิด -19 เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้ในส่วนของสปสช.ได้ปรับหลักเกณฑ์แนวทางการจ่ายชดเชยบริการโควิด -19 แต่ประชาชนยังคงได้รับการดูแลรักษาพยาบาลอยู่ตามปกติโดยให้เป็นการรับบริการตามสิทธิสุขภาพที่ตนเองมีสิทธิ์อยู่กรณีค่าบริการดูแลรักษาผู้ป่วยกรณีผู้ป่วยนอกค่าบริการแบบ OPD Self Isolation หรือเจอแจกจบตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขที่จ่ายให้หน่วยบริการจะถูกยกเลิกเปลี่ยนเป็นจ่ายชดเชยผู้ป่วยนอกตามระบบปกติกรณีใช้บริการที่หน่วยบริการประจำค่าใช้จ่ายจะรวมอยู่ในงบเหมาจ่ายรายหัวแต่หากรับบริการนอกหน่วยบริการประจำยังมีรายการให้เบิกจ่ายเป็นกรณี ATK Professional จ่ายตามจริงไม่เกิน 150 บาทและ RT-PCR จ่ายตามจริงไม่เกิน 900 บาทส่วนบริการรักษาโรคโควิด -19 ทางระบบออนไลน์ผ่าน 4 แอปพลิเคชันยังคงอยู่ซึ่งจะมีบริการส่งยาฟรีถึงบ้านต่อไปกัลยาคงยั่งยืนรายงาน